มาครับคุณแม่นายชินวุฒิดำรงศิลป์จากกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผู้เข้าประกวดท่านแรกของเฮาเรียนเชิญครับ
จึงทดสอบ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าศิลปะคือหากคำวัฒนธรรมคือหากยังบ้านเมืองยังอยู่ใดย้อนสองไม่ซอยกันเพราะฉะนั้นพี่น้องไทยเฮาอย่าสู่เสยเลยละหีดข้องโบราณเขาสืบห้อยตาว่าห้อยเท่าสีผ้าเฮาบ่ตกต่ำศิลปะวัฒนธรรมสีน้ำอยู่สู้ขึ้นบ่เสื่อมถอยสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านกับผมนายชินวุฒิดำรงศิลป์มือนี้สีมาลำทำนองกาฬสินธุ์และเตยชูเมืองกาฬสินธุ์ส่วนสิเป็นจังไดนั้นเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ เรามาบัดนี้เด้อคุณแม่ โอมอุอะทั้งนมะพะทับพองสีน้องเดียวเอามนขังโอมอุอะนะจังงังเสียงคนมาฟังได้นั่งลงจนเริ่มบาน สาธุการสามครั้งเอามนขังกาละเวโอมเสกเด้อลงใส่แป้งแล้วท่านาวาละลอย คุณบิดอนมารดาขอให้มาซอยด้วยมาปองสวยปากของเสียงลำทำนองเล่าเรียงให้สื่อเสียง โอ้ยเพียง ฟ้า ศรัทธาเอ้ยมือนี้มาลำลองสมองไว้กิ่งเลียนเพียนก่อนลำบ่ตำนาให้ลุงป่า ได้สา ลือ ชินวุฒิดำรงศิลป์คุณยายเอิ้นสุมืออย่าลืมซื้อย่ำผาแหลงผมจูมงบ้านหนองแสง อยู่ฝากแดนดงมูลพุน ฝากไว้แน่ลูกหลานไว้กำลังบุญพวมหัดลำก่อนแอน ฝากพี่น้องแฟนแฟน ซอยเชียร์ผมเด้อเอาไว้ วันทาวาย ทานละผู้ฟัง บัวลอยวังเออโอ้ยนาโอ้ยนอ สอนแค้นมวนมวนหมอแค้นเอ่ย เชิญเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์เชิญเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์มาเบิ่งของกินถิ่นผู้ไทยสีพาคนไทยเที่ยวในเมืองน้ำดำชมเขื่อนลำปาวพระธาตุยาคูถิ่นวัฒนธรรมเมืองฟ้าแดดสงยางจะหันมาย่างเที่ยวไปเฉลยจะหันมาย่างเที่ยวไปเฉลยหันมาลำทั้งเตยเมืองผาเสวยผู้พังลำคาหาตัวเกตไปเบิ่งแม่ป้าสวยงามแทกว่าบ่ได้ยับขึ้นไปบ่ไก่บ่ไก่ยับขึ้นไปบ่ไก่บ่ไก่อำเภอสังชัยบ้านพ้นคำม่วงเมืองป่าแพรว่าสวยงามล้วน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 อยากชวนเจ้าไปเที่ยวชมอุดมสมบูรณ์เด้อเจ้าอุดมสมบูรณ์เด้อเจ้ากาฬสินธุ์เฮาสวยงามเด้อหมู่เหียงหน้าผู้ไปกินกระแซบซื้อไปฝากผู้ใดก็ได้เชิญกินเที่ยวไป กาฬสินธุ์เด้อ เชิญแม่งามอนมาเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์เชิญแม่งามอนมาเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์มาฟังเสียงแคนเสียงพินอินโปงลางผ้าไหมลำคา ลำกาเต็มก่อนไปทำน้องเก่าแค่นั้นมาบุญตะเลลานงามตาเชิญขี่รถลาเมืองกาฬสินธุ์ ลำเปล่าไหลยังบ่สิ้น ลำเปล่าไหลยังบ่สิ้นเราเลี้ยงชีวิตให้พี่น้องใส่ซองเสียงโปงล่างดังต่อลงตองต่อลงต่อแล้วลอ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 งตองต่อลองต่อต่อต่อลองตองลองต่อลองต่อลองตองมาฟังลองแม่นโอลำชมวัฒนธรรมผู้ไทยพื้นบ้านเที่ยวผู้บ้านผาเสวยอิ่มใจมาเด้อเสินไป กาฬสินธุ์เด้อ พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหน้าเวลานั้นหากมาจากบ่อยากฝากพี่น้องเวลานั้นหากจองหนีขอให้สุขีมันเสมอมันเครือเก่าจู่วงดำรงศิลป์ขอลาหมู่เจ้าพร้อมกันกูสุคนอยู่ดีแม่สุขสุคนโชคดีและสวัสดีครับ
เสียงปรบมือสวดสวดครับปาดผู้แรก
มวนแท่น้อน้อ
จิต
ลงหา